สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาแล้วครับเลขเด็ดหลังใบเลี่ยงเบอร์ ม้าสีหมอกครับ ก่อนจะไปรับชมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกคณาจารย์ มีเขามีหลุด ใส่เป็นเพียงแค่แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาเบิงมาวิเคราะห์พิจารณาไปนำกันครับ กับแนวทางวันที่หนึ่งมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ก่อนจะไปรับชมครับ มาเบิงผลงานงวดที่แล้วของเลี่ยงเบอร์ม้าสีหมอกคูณสองก่อนครับ เพื่อว่าเป็นจุดจับใส่ครับ จุดไหนเด่นๆครับ ลือลั่นสนั่นเมืองครับ มาหาล่างครับ มาน้ำโชคครับ ให้บนมาล่างครับ มั่นใจอีกแล้วครับล่างศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับ คนรวยโชคครับ เลขเด่นมาศูนย์ครับ ปักหลักหน่วยล่างครับ มาศูนย์ครับสำหรับกระต่ายขาว ผู้เฒ่าน้ำโชคครับ มาหาศูนย์ล่างครับ เลขเด่นโกโตลุงครับ มาสองตัวครับ มาล่างครับ มีศูนย์กับหาครับ มาวิ่งครับ มาลักลอยครับ ให้ล่างมาบนครับ เลขเด่นครับ ลูกบอลครับ ให้บนมาล่างครับทั้งหาทั้งศูนย์ครับ ให้ล่างไปบนครับ เบอร์ชั่วครับหาศูนย์ครับ มาตรงๆครับ กระต่ายขาวครับ เลขเด่นล่างให้มาศูนย์ครับ รับล่วงลึกครับ ให้บนมาล่างครับ โชว์เลขเด็ดครับศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับ พระเอกตัวจริงครับศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับ กล้าท้าพิสูจน์ครับ เลขเด่นครับ มาหาศูนย์ล่างครับ เลขเด่นโชคคุณทวีครับ หามาล่าง สามมาลักลอยบนครับ แปะกงรุดครับงวดนี้ซุปเปอร์แมนครับ ให้หามาล่างครับ มาเบิงลือลั่นสนั่นเมืองครับ เลขเด่นถือว่าใส่ได้ครับ วันที่หนึ่งมีนาคมครับ ให้เด่นแปด แปดสองแปดเจ็ดครับ มาไล่ทั้งบนทั้งล่างครับ นารุ่นครับสำหรับลือลั่นสนั่นเมือง บนครับ มานำโชคครับ มีสี่มีแปดมีเก้า ส่วนล่างมีสี่มีเจ็ดมีศูนย์ครับ ดวงเศรษฐีมีแปด ตรงเป่าล่างมีศูนย์ครับ เสี้ยนถล่มเจ้ามืองวดนี้ครับ มีห้ากับหนึ่งครับ มั่นใจอีกแล้วครับ มีศูนย์ห้าสี่ห้าแปดห้าเด่นห้าครับ ส่วนล่างให้หนึ่งงวดนี้ครับ มีหาหนึ่งกับแปดหนึ่ง คนด้วยโชคครับ บนให้สี่กับเจ็ด ล่างหนึ่งกับเก้าครับ สี่ตัวนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ส่วนมากจะมาล่างครับบ่พลาดครับ บนมาล่างได้ ล่างไปบนได้ครับ เขาติดต่อหลายงวดครับสำหรับเลขเด่น คนด้วยโชคครับ มาเบิ่งกระต่ายขาวครับ ปักหลักหน่วยล่าง สามตัวนี้ มาตัวครับ ถือว่าใส่ได้ครับ มาหน่วยมาสิบได้ครับ แต่ส่วนมากจะมาตามปักหลักเลยครับ ถือว่าผ่านครับสำหรับปักหลักหลักหน่วยครับ สำหรับกระต่ายขาวช่วงนี้ มีศูนย์มีห้ามีแปดครับ ผู้เฒ่านำโชคครับ เลขเด่นถือว่าใส่ได้ครับ ส่วนมากจะมาล่างครับ งวดนี้มีเด่นหกกับเก้าครับ มาเบิ่งโกโตลุงครับ เลขเด่นมา สามตัวมาสองตัวได้ครับ หรือจะมาตัวหนึ่งโดยเฉพาะเลขล่างครับ งวดนี้ สองสามเจ็ดครับ กระต่ายขาวครับ ถือว่าใส่ได้ครับ เลขแม่นชัวร์ครับ งวดนี้ให้เด่นเจ็ดกับห้าครับ มาเบิ่งมาวิ่งครับ ให้ห้ากับหนึ่งครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้มาวิ่งให้หนึ่งล่างครับ เด่นห้าครับ แปะกงครับ มีเจ็ดกับหกครับ หรือจะจับแปะกงครับ มากับมาวิ่ง งวดที่แล้วหลุด งวดนี้อาจจะมาก็ได้ครับ แปะกงเพราะว่าชนครับ เลขร่องกาท่าพิสูจน์ครับเจ็ด น่าติดตามครับสำหรับ แปะกงหลุดงวดที่แล้ว งวดนี้ต้องกลับมาครับ มาวิ่งนี้ ยังไม่เคยหลุดครับ ช่วงนี้มีหนึ่งกับห้าครับ มาเบิ้งลูกบอลครับ สี่ตัวมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ มีห้ามีเก้า มีสี่มีแปด เลขแม่นยำครับ มีเจ็ดกับห้าครับ ด้วยบนตัวเดียวให้เจ็ดมาครับ เบอร์ชั่วจริงครับ ให้ติดตามเลขล่างครับ เขา ลุดเขาเขาลุดครับ งวดที่แล้วให้เขาครับงวดนี้มาให้หกครับมีหกมีเจ็ดบนให้เจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดครับ มาเบิ่งอาจารย์สิงห์ดำครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ บนให้เหนือมาหาครับ ส่วนเบอร์ล่างให้มาเก้าครับ กระต่ายทองครับ ล่างให้หนึ่งหาหนึ่งเจ็ดบนให้สี่หาเจ็ดหาครับ โอ้ยล่มครับ สายฟ้าฟาดครับ มีสี่กับแปดครับ โอ้ยเซียนมีเจ็ดครับ ยอดผู้ตะครับ มีหนึ่งกับห้าครับ รับร่วงลึกกว่านี้ครับมีสี่กับเก้าครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับส่วนล่างให้ศูนย์กับเก้า ส่วนโศกนั่งโศกครับ มีหนึ่งสี่หนึ่งแปดครับ เลขประกบขาดบ่ได้คือสี่กับแปดครับ หาตัวมาจับใส่ได้ครับ เป็นเจ็ดแปดเจ็ดสี่ ห้าสี่ห้าแปด มาเบิ่งอีกฉบับหนึ่งครับสำหรับเซียน พระเอกตัวจริงครับ เลขบนให้มาสี่เลขล่างให้เจ็ดงวดที่แล้วให้เลขล่างถูกต้องนะครับ โชคที่เล็ดคือกันครับ ให้มาตรงๆเลยครับศูนย์ห้าห้าศูนย์ โดยเฉพาะตรงนี้ครับงวดนี้ให้หนึ่งสี่หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดครับ ส่วนเก้ามีเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดครับ สำหรับพระเอกตัวจริงครับ ก็ถือว่าแม่นครับ มาเขา เลขทรงพลังครับมีห้าสี่ห้าหกห้าแปดเด่นที่สุดก็คือห้าครับ โชคทวีคูณครับมีแปดครับเป็นเลขบน บนครับส่วนล่างมีเจ็ดครับ แปดศูนย์แปดห้าแปดเจ็ด ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดครับ มาเบิ่ง มาทองคำครับ สี่ขาดครับวันนี้ให้ศูนย์กับเจ็ดมากครับ เลขประกบ มีหนึ่งครับ มีแค่สามตัวครับ หาเลขประกบเป็นเลขบนได้ครับผมว่าถ้าคิดว่ามากตรงนี้ศูนย์มีหนึ่ง หรือมาได้ทั้งบนทั้งล่าง หาที่ตามครับเลขแค่สามตัวหาเลขเด่นมาประกบใส่ครับ ส่วนมากเลขจับคู่จะบ่เข้าแต่ว่าเลข เด่นนี่เข้าบ่อยครับสำหรับมาทองคำ มาเบิงลุงดำหนวดแดงครับ เด่นสุดมีห้ากับเก้าครับ คนซองเลขครับ ศูนย์สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่โซนนี้จะมาให้ใบครับหรือจะเป็นชุดสามตัวมีเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งได้ครับ หกสี่แปดหกได้ครับ เบิ่งจับใส่ครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามเลขเด่น ของม้าสีหมอกคูณสองครับ ขอขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม มาติดตาม ขอบคุณทุกคณาจารย์ครับ ขอให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภ มั่งมีสีสุขครับ สวัสดีครับ